ถ้าใครทำขนมเป็นทำชีสเค้กเป็นอะไรเงี้ยเห็นวันที่เราทำเนี่ยอาจจะแบบว่าร้องกรี๊ดในใจเลยนะ คือเราทำแบบตามความรู้สึกเลยไม่ดูสูตรไม่ดูอะไรด้วยนะทำแบบทรงๆเด็ดๆเลยนะ ก็เอาแครกเกอร์มาปั่นใส่เนยนะคะ ปั่นไปเลยรวมกันมันจะได้เข้ากันนะคลุกนิดหน่อยแล้วก็เอามากุใส่พิมพ์นะคะ นี่แฟนเราช่วยทำเนาะ ก็ช่วยกุใส่พิมพ์นะคะนางทำเก่งนะนางกุเก่งแล้วก็เรียบดีแน่นดีนะคะ ด้วยความเป็นผู้ชายด้วยมันจะแรงเยอะนะ นี่หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ระหว่างนั้นเราก็เอาแยมมา ต้มนะคะ ใส่เจลาตินทิ้งไว้แล้วก็มาทำตัวชีส
เราใช้ครีมชีสของฟิลาเดลเฟียเหมือนเดิมนะคะ หมดกล่องเลย แล้วก็เลมอนนิดนึง เกลือนิดนึง สารให้ความหวานน้ำตาลนิดนึง แล้วก็วิปปิ้งครีมนะคะ ปั่นรวมกันเนาะ ก็ได้ประมาณนี้อ๋อใส่เจลาตินด้วยนะในครีมชีสนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแยมที่เราใส่กับเจลาตินไว้นะคะ ก็เทลงไปก่อนเนาะ จริงๆ ถ้าเกิดแบบว่าเอาไปแช่เย็นแป๊บนึงให้มันแบบว่าเซตตัวนิดนึงก่อนนะตัวแยมแล้วก็ค่อยเทตัวครีมชีสลงไปมันก็จะแยกชั้นสวยงามนะคะ แต่ว่าเราขี้เกียจรอนะก็เลยเทลงไปเลยนะคะ แล้วก็เอาแยมมาแต่งหน้านิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงาม แยมนี้เราใส่น้ำเยอะไปนิดนึงนะ เติมน้ำเข้าไปหน่อยด้วยมันก็เลยดูเหลวนะคะ แล้วก็มาถึงตอนตัดแล้ว อันนี้แฟนเราอยากกินนะจริงๆแช่ตู้เย็นไว้แค่2-3ชั่วโมงเองมั้ง ใจเราอยากแช่ไว้อีกอยากให้มันเซ็ตตัวจริงๆนะ แต่ว่าแฟนเรามันอยากกินแล้วก็เลยเอามาตัดนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยบลูเบอรี่นิดนึงนะ บลูเบอรี่ตัวนี้ลูกใหญ่มากเลย นี่หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ อร่อยมากง่ายมาก